ไม่แปลกใจหรอกที่ว่าเวลา รถตกน้ำหรือว่ารถไฟไหม้ไฟอะไรเนี่ยคนออกไม่ได้นะครับ ไม่แปลกใจเลยเพราะอะไรมาดูนะ มาดู บี เอ็ม ห้าสองสาม ไอ นะครับ ประตูเปิดไม่ได้ นะ งัดกันใหญ่เลย อ่ะมาดูนะครับ ไม่แปลกใจนะครับที่ อันนี้เพิ่งงัดออกนะครับทั้งสี่บาน อ่ะ ไม่แปลกใจหรอกที่ว่าเวลา รถตกน้ำหรือว่ารถไฟไหม้ไฟอะไรเนี่ยคนออกไม่ได้นะครับ ไม่แปลกใจเลยเพราะอะไรมาดูนะ อ่ะ ข้างในเนี่ยปกตินะข้างในปกติมันต้องเปิดได้ นะเปิดไม่ได้นะนี่เห็นไหม มันจะล็อกอะไรขนาดนั้นล็อก ล็อกล็อกตัวเองด้วยอ่า ล็อกตัวเองไม่ให้ออก เป็นทั้งสี่บานเลยนะครับเพิ่งงัดออกได้สองบาน ระบบไฟฟ้ามีปัญหาเป็นอย่างนี้ครับ เตือนภัยกันหน่อย ระวังกันหน่อย นะครับเปิดไม่ได้ ขึ้นนะ จริงๆมันต้องเปิดออกดิข้างนอกข้างในก็ต้องข้างนอกเปิดมาได้ข้างในก็ต้องเปิดได้เผื่อคนอยู่ข้างในทำไง ฝากกันหน่อยไม่ที่เห็นอย่างเงี้ยไม่แปลกใจนะครับที่ ทำไม ทำไมถึงไฟคอกทำไมถึงจมน้ำตายกันเปิดไม่ได้นะครับ เนี่ยสองบานเนี่ยเพิ่งเปิดออก เปิดออกแล้วก็นะครับ นะเพิ่งเปิดได้นะครับ ตัว อี สามสิบเก้า นะครับ ระบบไฟ ระบบไฟเซ็นทรัลล็อกมีปัญหาล็อกหมดเลย ล็อกแม้แต่คนเข้าล็อกแม้แต่คนออกที่สำคัญคนออกก็ออกไม่ได้นี่แหละคือปัญหา ถ้าหากว่าคนไหนใช้อยู่ก็ต้องตรวจเช็คให้ดีนะครับอย่าให้เกิดปัญหานี้นะ ไม่งั้นตัวคุณนะเพราะไม่ไม่ปลอดภัยแน่นอน ถ้ารถ มีปัญหาไฟไหม้นะตกน้ำอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะ เป็นไปได้มันก็เป็นไปได้ทุกอย่างเราก็ไม่รู้อุบัติเหตุตรงนั้นแต่ ที่สำคัญมันต้องเปิดออกนะครับ เปิดข้างในไม่ออก เปิดข้างนอกยิ่งไม่ออกใหญ่ ทำไงอ่ะ ก็ต้องตรวจเช็คนะครับตรวจเช็คกันด้วยความเป็นห่วงนะครับ เราก็ ปุ่มเปิดกันอยู่เป็นเดือนไม่ออกนะครับก็เอามาให้เปิดให้ก็เปิดออก นะโดยที่ไม่ได้งัด แผงประตูไม่เสียหายนะครับ ก็ใช้เทคนิคในการเปิด กรประตูออกนะครับ ไอตัวแผงประตูข้างในก็ไม่เสียหายไม่ได้รับความเสียหายแต่อย่างใด อ่าก็เดิมๆทุกอย่างเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ก็กำลังจะซ่อมให้ให้มันใช้ได้ปกติ ฝากกันไว้นะครับว่าให้เช็คตรวจเช็คดีๆพวก บี เอ็ม เนี่ยน่ากลัวนะ ติดแล้วติดเลยติดอยู่ในรถนั่นแหละกระจกเอาลงไม่ได้ถ้าไฟเสียล่ะไฟหมดไฟไหม้มันระบบไฟมันเสียกระจกเอาลงไม่ได้ทำไง เปิดประตูก็เปิดไม่ได้โอ้ไม่อยากจะคิดภาพ อ่ะฝากกันไว้นะครับ
ท้ายสุดนะครับสำหรับท่านใดที่มีความประสงค์ที่จะร่วมทำบุญกับ พี ที เอส Service ท่านสามารถทำได้ง่ายดังนี้นะฮะเพียงแค่ท่านสละทรัพย์ตามกำลังของท่านร่วมบริจาคตามตู้บริจาคที่ท่านสะดวก ไม่ว่าจะเป็นบ้านพักคนชรา สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า หรือว่าคนพิการนะครับ รวมไปถึง อาหารของเพื่อนร่วมโลกของเรานะทำไปเถอะครับอย่างน้อยโลกของเราก็จะได้น่าอยู่ยิ่งขึ้นขอให้ผลบุญที่ท่านได้ทำในครั้งนี้จงส่งผลให้ท่านและครอบครัว มีแต่ความสุขความเจริญมีกินมีใช้ตลอดไป ขอโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตาม จนกว่าจะพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปวันนี้สวัสดีครับ